เมนูนี้แนะนำนะครับทุกคนมาต้องสั่งทานนะ ที่เซนาโดสแควร์นะครับมีร้านอาหารจีนนั้นอร่อยอยู่ร้านหนึ่งครับชื่อว่า Wong Chi Kei นะครับลุงเด้งแนะนำนิดนึงนะครับถ้าจะมาทานร้านนี้นะครับให้มาก่อนเที่ยงหรือไม่ก็ช่วงบ่ายสองนะครับถ้าเรามาตอนมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นนะครับคิวจะยาวมากๆนะครับตอนนี้ 11 โมงคิวยังไม่ยาว เดี๋ยวเราเข้าไปทานข้างในกันครับไป มาแล้วนะครับอันนี้เป็นโจ๊กปลากับโจ๊กเนื้อนะครับโอ้โหนี่ครับอันนี้เนื้อชิ้นสวยๆเลยนะครับ โอเค yeah thank you มาแล้วครับอันนี้เป็นข้าว pork chop กับซอสมะเขือเทศนะครับ โหจานใหญ่เลยอะ โอเค thank you ได้มาแล้วนะครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งครับผมนี่ อันนี้คือเกี๊ยวนะครับกุ้งสวยๆเป็นตัวๆอยู่ด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับมา ชิม นี่เพื่อนๆมาดูนี่กุ้งเน้นๆเลยครับนี่กุ้งเน้นๆเลย อร่อยมาก เมนูนี้แนะนำนะครับทุกคนมาต้องสั่งทานนะ นี่ครับโจ๊กเนื้อกับโจ๊กปลานะครับที่ MACAO นะครับโจ๊กเนี่ยเขาจะทำมาแบบรสชาติแบบอ่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะปรุงเพิ่มเนี่ยที่โต๊ะก็จะมีซีอิ๊วกับมีพริกไทยให้นะครับอย่างมือนี้ดูเด้งก็ต้องใส่พริกไทยหน่อยเนาะแล้วก็มาใส่ซีอิ๊วนะครับนี่ประมาณนี้ ชิมครับอันนี้เป็นเนื้อครับ ตัวโจ๊กเนื้อนะครับตัวเนื้อเนี่ยเขาจะใช้วิธีการหมักแบบกวางตุ้งนะครับจะเป็นเนื้อวัวนะครับที่เป็นแบบเนื้อล้วนๆเลยนะครับแล้วก็หมักด้วยเครื่องปรุงของเขาอะนะครับแล้วก็จะทำให้เนื้อตัวนี้มีความนุ่มนวลมากๆเลยนะครับส่วนตัวที่เป็นเนื้อปลาเนี่ยนะครับเขาใช้เนื้อปลาสไลด์บางๆนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในก้นชามนะครับแล้วก็ใช้โจ๊กร้อนๆเนี่ยราดลงไปเลยนะครับแต่แล้วก็คนๆความร้อนของโจ๊กเนี่ยก็จะทำให้เนื้อปลาสุกโดย automatic นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยของเขาจะมีความสดแล้วก็มีความนุ่มมีความหวานอยู่ในตัวเขาเองเลยนะครับถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเมนูข้าวนะครับอันนี้จะเป็น pork chop ทอดแล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะครับจานใหญ่น่ากินมากๆเลยแล้วก็มาที่ MACAO นะครับแนะนำนะครับให้สั่ง pork chop ทานนะครับนี่ก็คือ pork chop นะครับเขาจะไปทอดก่อนนะฮะแล้วก็โปะบนข้าวแล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะครับจะเป็นซอสมะเขือเทศแบบปรุงรสนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ดีเลยครับแล้วก็ตัวซอสมะเขือเทศนะครับจะเป็นแบบว่าปรุงรสมาแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวที่ Senado Square นะครับอยากกินร้านอาหารจีนแบบว่ารสชาติแบบการันตีความอร่อยนะฮะ Wong Chi Kei ร้านเนี่ยใช้ได้เลย โอเคขอทานก่อนนะ